ขอบคุณใบน็อตนะครับสำหรับในช่วงของ Sport Tonight นะครับคืนนี้ครับก็มีข่าวสารแวดวงของกีฬาครับ นะครับมาพูดคุยกันครับโดยเฉพาะความเคลื่อนไหวนะครับของ ศึกฟุตบอลนะครับที่จังหวัดนะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะครับซึ่งก็มีการแถลงข่าวขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลโดยเฉพาะทางท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินก็มอบหมายให้เป็นหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีครับท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับเป็นประธานในการแถลงข่าวนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะนะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ครับที่ศูนย์แถลงข่าว ทำเนียบรัฐบาลครับที่ตึกสันติไมตรีครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีครับในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือกพต.เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ซาลาตันไทยแลนด์ทัวร์นาเมนต์ครับหรือ STT ครับ 2024 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีรัฐมนตรีครับว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย รองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้อธิบดีกรมพละศึกษา ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติตลอดจนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าร่วมนะครับในการแถลงข่าววันนี้ ซึ่งทางท่านรองนายกรัฐมนตรีครับบอกว่าครับด้วยภายใต้รัฐบาลครับการนำของทางนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้มีมติของคณะรัฐมนตรีครับเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 มอบของขวัญปีใหม่ 2567 ของรัฐบาลครับเพื่อคืนความสุขของประชาชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยการจัดการแข่งขันฟุตบอลซาลาตันไทยแลนด์ทัวร์นาเมนต์ครับนะครับหรือ STT ครับ 2024 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซาลาตันไทยแลนด์ทัวร์นาเมนต์ครับ นะครับได้ดำเนินการแข่งขันนะครับประเภททีมชายระดับประชาชนทั่วไปมีทีมเข้าร่วมทำการแข่งขันทั้งหมด 128 ทีม ใน 3 พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็คือปัตตานียะลาและนราธิวาส และ 4 อำเภอจังหวัดสงขลาครับก็คือ เทพานาทวีจะนะและก็ทางสะบย้อยนะครับดำเนินการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่ม 32 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีมโดยทีมอันดับที่ 1 ของในแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เข้าสู่รอบ 32 ทีมจนถึงรอบชิงชนะเลิศนะครับและรอบชิงชนะเลิศซึ่งจะดำเนินการแข่งขันครับในช่วงของเดือนเมษายนนี้ครับโดยทีมชนะเลิศ จะได้นะครับรางวัลถึง 1 ล้านบาททีเดียว
โอ้โหไม่น้อย
นะพร้อมถ้วยรางวัลของทางท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน
ครับ
ตอนนี้ครับสามารถติดต่อนะครับรายละเอียดและช่องทางการรับสมัครได้ที่เพจของสอบต.ครับหรือ www.facebook.com นะครับแล้วก็ /prsbpac นะครับอย่างไรก็ตามครับการแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้ครับรัฐบาลมีเป้าหมายที่ต้องการสนับสนุนการจัดกิจกรรมที่นิยมเล่นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมีการเปิดนะครับพื้นที่และส่งเสริมการสร้างความสามัคคีของหมู่คณะสร้างความบันเทิงกิจกรรมนันทนาการมุ่งเน้นและการส่งเสริมสุขภาพพนามัยที่ดีครับให้กับประชาชนพัฒนาศักยภาพและทักษะทางด้านกีฬาฟุตบอลซึ่งกิจกรรมดังกล่าวครับถือว่าเป็นสะพานในการเปิดโอกาสการแสดงความสามารถของการเล่นฟุตบอลและความสามารถครับต่อยอดอัน ที่เป็นประโยชน์แก่นะครับฟุตบอลอาชีพในพื้นที่นะครับทั้ง3จังหวัดต่อไปในอนาคตด้านฟุตบอลครับที่มีการพัฒนาครับสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพรวมถึงการสร้างความสุขให้กับประชาชนในเขตพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีพี่ดำนะครับเพราะจริงๆเนี่ยคือในพื้นที่เขตทางภาคใต้เนี่ย3จังหวัดชายแดนเนี่ยเมื่อพูดถึงกีฬาฟุตบอลแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีแต่ฟุตบอลทีไรคนเต็มสนามทุกที
ใช่ครับ ใช่
นะครับแล้วก็เป็น3จังหวัดที่มีผลงานนะจริงๆเนี่ยคือทีมฟุตบอลเป็นทีมที่ดีนะครับและโดยเฉพาะอย่างถ้าเราพูดถึงปัตตานียะลาและนราธิวาสเนี่ยนะครับ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่นะครับเป็นพื้นที่ที่นะครับเสี่ยงนะครับต่อเรื่องของ ภัยต่างๆนะครับแต่ว่าเมื่อแข่งขันกีฬาที่เราเข้าไปดูกันไม่ว่าจะเป็นกีฬาปัญจศีลัต
ทุกอย่าง
นะครับการแข่งขันอะไรที่ลงไปที่จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส ต่างก็ได้นะครับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนะครับทั้ง3จังหวัดที่จะเข้ามาร่วมเชียร์และร่วมให้กำลังใจก็เชื่อว่าในรายการนี้ครับจะได้นะครับประโยชน์อย่างมากครับโดยเฉพาะมี128ทีมนี่ถือว่าเยอะมากพี่ดำ
โอ้โห มหาศาลและที่สำคัญคือเงินรางวัลล้านหนึ่งโอ้ย
นะครับ ใช่ ชิงเงินรางวัลรวมเนี่ยทีมชนะเลิศนะไม่ใช่เงินรวมนะชนะเลิศเนี่ยได้ 1 ล้านบาท
ใช่ใช่ใช่ ชนะล้านหนึ่งโอ้โหมหาศาลมหาศาล
เยอะมาก นะ ผมว่าเตะกันแบบไฟแลบอะนะครับนะครับก็คงจะต้องสร้างกันทีมกันนะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวคงจะดูกันครับว่าเป็นอย่างไรหรือว่า
ใช่
มันต้องมีกติกาในการตรวจสอบ
มีใช่
นะว่าเป็นนักฟุตบอลเดินสายหรือเปล่าฟุตบอลอาชีพมาแข่งขันหรือเปล่า
ไม่ได้
นะครับหรือเป็น จังหวัดหรือเป็นต้องเป็นคนในจังหวัดเท่านั้นนะครับที่มาทำการแข่งขันนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องนั้นได้เข้าไปร่วมลุ้นและก็ร่วมเชียร์ยังไงก็ติดตามกันนะครับสำหรับในเรื่องของโครงการแบบนี้ก็จะเริ่มทำการแข่งขันในเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ
ใช่ ก็อีกไม่นานอีกประมาณ2 เดือน
ใช่ครับ
นะครับเรายังอยู่ที่ภาคใต้ครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
โดยทางด้านของสมาพันธ์ SME ไทยนั้นได้ร่วมกับทางชมรมโรงเรียนเอกชนนอกระบบจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วก็สมาคมผู้บริหารสถานศึกษานอกระบบแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรจัดงาน The Pride of Soft Power เรียนดีมีสุขณหัวหิน
ได้
งานจัดที่บริเวณหน้าลานสมอเรียงโรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่าเป้าหมายของการจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้ครบองค์ประกอบของซอฟต์พาวเวอร์ 5F 5F มีอะไรบ้างครับ F แรกก็คือ Festival เทศกาล
ก็เทศวันเทศกาลอยู่แล้วอ่ะนะครับ
ใช่ F2 คือ Fighting การต่อสู้ก็คือกีฬานี่เองล่ะ
ครับ
F3 คือ Food อาหาร
เรื่องอาหารภาคใต้ก็
ไม่เป็นรองใคร
ใช่และที่ประจวบด้วยนะอาหารทะเลสุดยอดนะ
แซ่บด้วย ใช่ F4 คือแฟชั่น
ครับ
นะครับเดี๋ยวรู้ๆกันอยู่ F5 นี้ก็คือฟิล์มหรือว่าภาพยนตร์
ภาพยนตร์นั่นเองนะครับ
ใช่ครับโดยมีทางด้านของนายสินาธรโอเอี่ยมรองผู้ว่าราชการประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานเปิดงานนะครับไฮไลท์ของงานนี้เป็นที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือน้องวิวเยาวภาบุรพลชัยอดีตนักกีฬาโอลิมปิกนักกีฬาเทควันโดล่ะโอลิมปิกแล้วก็
ครับเจ้าของเหรียญทองแดงนะครับคนแรกของเทควันโด
ใช่ แล้วก็ ใช่แล้วก็เป็นผู้บริหารของ Legend Arena นายกสมาคมกีฬาโอลิมปิกไทย
ใช่ตอนนี้ท่านคุณเขาเป็นนายกสมาคมแล้วนะ
ใช่โอ้โหไม่
ครับรวบรวมนักกีฬาชุดโอลิมปิกอะนะครับแล้วก็
ใช่ มาเป็นคณะกรรมการร่วมด้วยช่วยกัน
ใช่แล้วก็ตั้งสมาคมขึ้นมานะครับ
ใช่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดูดีโดยเฉพาะการนำศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับ Martial Art of มวยไทยซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์มาแสดงโชว์เปิดงานด้วยนี่แหละครับสวยงามสวยงามมาก ใช้ชื่อชุดการแสดงมวยไทยระบือไกลไปทั่วโลกในการแสดงโชว์ก็มีการไหว้ครูมวยไทยโชว์แม่ไม้มวยไทยการโชว์การต่อสู้ที่ชาวต่างชาตินั้นชอบในเชิงวรรณคดีรามเกียรติ์เช่นฤาษีบทยาพระรามเหยียบลงกาพระรามเดินดงจระเข้ฟาดหางแล้วก็ปั่นเสียงทศกัณฐ์ซึ่งเป็นความตื่นตาตื่นใจแล้วก็เรียกเสียงกรี๊ดให้กับเด็กๆแล้วก็เยาวชนที่มาร่วมงานด้วยหลังจากที่โชว์เสร็จก็มีการไหว้กันด้วยนะ
ครับ ใช่นะครับอ่ะ
นี่คือขนบประเพณีของมวยไทยเรา
ใช่ ครับ
นอกจากนี้ทางด้านของดร.พรวีศรีเหลืองสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์ SME ประธานจัดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประธานจังหวัด ครับ
แล้วก็ประธานคณะกรรมการประสานงานการศึกษาเอกชนนอกระบบ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้เปิดเผยว่างานนี้กิจกรรม The Pride of Sir Power เรียนดีมีความสุขณหัวหินเป็นกิจกรรมที่เกิด ขึ้นด้วยความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาเยาวชนในหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้เรียนรู้เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์ให้เกิดความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยและพร้อมที่จะส่งมอบสู่สังคมโลกด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้ทางด้านของน้องวิวเยาวภาบุรพลชัยยังได้กล่าวด้วยว่า The
เดอะดีเจน
Legend Arena หัวหินพร้อมสนับสนุนเยาวชนไทยให้สนใจกีฬาโดยมีการเปิดรับสมัครทุนการฝึกซ้อมมวยไทยให้กับเด็กและเยาวชนในหัวหินซึ่งเป็นโครงการที่สืบสานกีฬามวยไทยซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะสร้างประโยชน์สร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติต่อไป โดยสำหรับผู้ที่สนใจโครงการนี้ก็สามารถดูรายละเอียดได้ในเว็บไซต์ www.thelegendarena.or.th ครับ
นะครับก็โครงการเรียนดีมีความสุขนะครับณหัวหินครับโครงการ 5F ด้วยกันเนี่ยก็ติดตามกันนะครับโครงการดีอย่างนี้ครับสำหรับ น้องวิวนะครับเยาวภาบุรพันชัยก็ยังไม่ทอดทิ้งในเรื่องของกีฬาครับก็ยังพัฒนาเรื่องของวงการกีฬาแล้วก็พัฒนานะครับต่อยอดไปนะครับยัง
ใช่ครับ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่อำเภอหัวหินนั่นเองนะครับ
อ่ะ
ไปดูโครงการนะครับช้างศึกไม่ทิ้งกันนะครับซึ่งเป็นโครงการนะครับที่ได้รับการดูแลนะครับและความช่วยเหลือนะครับจากทางหลวงพ่ออลงกต
<laughs> โอ้ย ใช่ครับ
เจ้าอาวาสพระบาทน้ำพุนะครับก็มีการเดินทางไปมอบให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับโดยทางดร.พิทักษ์ศิลปสิทธิ์ครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยครับพร้อมด้วยนาวาอากาศเอกณัฐธำรงเวชครับอุปนายกสมาคมนาวาอากาศเอกหญิงนงเยาว์วงศ์เกษมศักดิ์คุณเอิบเชิงสะอาดครับคุณธนายุทธศิรัธาราและก็คุณทักษิณแก้วโรมาครับกรรมการบริหารสมาคมได้ดำเนินการโครงการช้างศึกไม่ทิ้งกันครับด้วยการนำค่ารักษาพยาบาลจำนวน
อืม
10,000 บาทครับพร้อมกระเช้าผลไม้และเสื้อระลึกที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากหลวงพ่ออลงกตนะครับเจ้าอาวาสพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีครับเดินทางไปที่บ้านพักแถวถนนหทัยราษฎร์กรุงเทพมหานครครับเพื่อไปเยี่ยมให้กำลังใจและมอบความช่วยเหลือแก่ทางศิวเมธธนูสรอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดปีโอลิมปิกและเอเชียนคัพครับสังกัดสโมสรโอสถสภาศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับแล้วก็โรงเรียนสุขุมวิทยาลัยซึ่งทางศิวเมธธนูสรครับประสบอุบัติเหตุทางรถมอเตอร์ไซค์ครับซี่โครงหักรักษาตัวก่อนหน้านี้ครับที่โรงพยาบาลพญาไท3และโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ขณะนี้ครับกลับมาพักรักษาตัวที่บ้านสำหรับโครงการช้างศึกไม่ทิ้งกันครับเกิดขึ้นด้วยความเมตตาของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีครับเพื่อมอบเป็นขวัญและกำลังใจครับให้กับอดีต นักเตะฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติซึ่งเจ็บป่วยต้องเข้าการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือเสียชีวิตหากท่านใดมีข้อมูลอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยครับที่เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตครับและประสงค์จะให้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยครับดำเนินการมอบความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยครับที่สำนักงานตั้งอยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับถนนลาดพร้าว107หรือแจ้งข้อมูลครับแก่คณะกรรมการบริหารคนใดคนหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อที่จะประสานมอบความช่วยเหลือนั่นเองก็ถือว่าเป็นโครงการดีเพราะว่าท่านหลวงพ่ออลงกตนะครับเจ้าอาวาสพระบาทภูเนี่ยก็เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมจังหวัดขอนแก่น
ใช่ครับขอนแก่น
นะครับท่านก็มีสร้างสนามฟุตบอล
อะคาเดมี่นะ
นะครับใจฟ้าคาเดมี่สนามใหญ่มากนะครับ
โอ้โห ใช่ 6-7 สนามเพื่อให้เด็ก
ใช่ นะครับยังไงก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆเรามานะครับ
นี่ก็ถือว่า
บอกเรื่องของข่าวสารกันนะครับ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่ดีๆที่ทางสมาคมนั้นเขาช่วยเหลือกันมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อเนื่องเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของจักรยานกันบ้างเป็นจักรยานเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยวันนี้นะครับเป็นทางด้านของวิภาวีดีคาบาเลสแล้วก็เมธาสิทธิ์นะครับก็ได้คว้าแชมป์ไปตามคาดหมาย
ครับ
โดยทั้งวิภาวีดีคาบาเรสแล้วก็เมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์สองนัก จักรยานเสือภูเขาทีมชาติไทยนะครับลงทำการแข่งขันเสือภูเขาชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ 2 ในประเภทถนนนะครับรายการ time trial นะครับก็ถือว่าทุกอย่างนั้นทำได้อย่างสุดยอดแล้วก็ไม่มีการพลิกล็อกโดยเฉพาะรายการนี้ชิงถ้วยพระราชทานคิงภูมิพลแล้วก็การแข่งขันจักรยานเสือภูเขาชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จังหวัดระนองนะครับ
ครับ
โดยพิธีเปิดก็ได้รับเกียรติจากทางด้านของนายจักริดคุ้มภัยผู้จัดการท่าเรือระนองเป็นประธานเปิดนะครับแล้วก็มีนาวาเอกทิติพรน้อยรักเลขาธิการสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยนั้นเป็นผู้แทนพลเอกเดชาเหมกสีประธานจักรยานอาเซียนก็ร่วมพิธีเปิดการแข่งขันด้วย
ครับ ด้านในประเภทเสือภูเขานะครับสมาคมกีฬาจักรยานก็ลงทะเบียนกันทางสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ UCI นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันเพื่อเก็บคะแนนสะสมด้วยนะครับ
ใช่
ซึ่งรุ่นในประชาชนหญิงเนี่ยนะครับประเภท นะครับก็ปรากฏว่าทาง วิภาวีนะครับดีคาบาเรครับนักปั่นทีมชาติไทยนะครับ สังกัดกองทัพอากาศก็คว้าแชมป์ไปครองตามความคาดหมายครับด้วยเวลา1นาที 38.760 นาทีนะครับ
ครับ
พร้อมกับคว้า ครองเสื้อแชมป์นะครับประเภทนะครับประเทศไทยครับหรือ CN นะครับอันดับที่2เป็นนางสาวกนกรัตน์ฤทธิเดชครับจากทีม ไบเน็ตนะครับทำเวลา1นาที 42.869 นาทีครับแล้วก็ในรุ่นประชาชนชายครับแชมป์ตกเป็นของเจ้าเบสนะครับนายเมธาสิทธิ์บุญเสน่ห์นักปั่นทีมชาติไทยครับจากทางโลโมไซเคิลนะครับคอโนติชั่นเวสติเดโอโคนะครับเทศบาลเมืองหนองปลือครับราชนาวีทำเวลา1นาที 26.192 นาทีครับพร้อมกับของเสื้อแชมป์ประเทศไทยครับอันดับ2เป็นชินภัทรสุขจันยาครับจากทีมพลังม้าดีดนะครับเวลา1นาที 30.269 นาทีครับและอันดับ3เป็นนายสรัญทิพย์รัศมีครับจากทีมอบจอีสุสุพรรณบุรีครับทำเวลา1นาที 34.013 นาทีนั่นเองครับ
ครับ
นะครับนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของจักรยานครับที่เรานำมากันในช่วงของ Sport Tonight ครับในช่วงแรกครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ